ตอนนี้เรากำลังจะพาเด็กๆไปหมอชิดนะคะ เราได้บัตรมาแล้ว ขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกรู้สึกยังไง
เหนื่อย
เหนื่อยยังไม่ได้ขึ้นเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพาเด็กไปก่อนนะ ขึ้นมาแล้วค่ะ
ขึ้นรถไฟฟ้า
อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
จะขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกเลยนะคะครั้งที่หนึ่ง
จริงเหรอ เราขึ้นรถไฟฟ้าครั้งที่หนึ่งเลยเหรอ จริงเปล่าอ่ะ คนนี้ล่ะ
5 ครั้งแล้วนี่ครั้งที่หก
เอาครั้งที่หกโอ้โหคนอะไรจะไปครั้งที่หก
อันนี้ครั้งที่หกนะคะ
อ่ะไปต่อคิวไปต่อคิวไปต่อคิว
ค่ะข้างหน้าเป็นค่ะ
นั่นไงมันมาแล้วลูก
รถไฟฟ้า
มันจะมีหลายประตูลูก ลูกสามารถเลือกขึ้นประตูไหนก็ได้ที่แถว แต่ลูกต้องต่อแถว ต่อรถนะคะ เด็กๆต้องต่อแถวใช่ไหม
รถไฟฟ้าสยาม
เนี่ยค่ะ แล้วรถเขาก็จะมาแล้วเขาก็จะเปิดประตูแล้วลูกก็เดินเข้าไป เดินอย่างระวังอาบัตรขึ้นมาม้า เห็นไหม นี่ค่ะ เห็นไหมเดี๋ยวประตูก็จะเปิดสักพักแล้วประตูก็ปิด ดาริสกับเจเจเห็นไหมแล้วประตูปิด แล้วรถไฟก็จะออกแล้วค่ะ รถไฟจะออกแล้วค่ะ แต่ของเราต้องฝั่งนี้
แล้ว
รู้สึกยังไงบ้าง
ออกไปแล้วดูนี่
เออ รถไฟไปแล้ว bye bye see you bye
รถไฟฟ้า
ไปแล้ว
อย่า
ไปแล้ว เมื่อกี้เรามาจากตึกฝั่งโน้น เห็นไหม
เรามาจากฝั่งนี้
นิดา นิดา เนี่ย เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม หรือว่า
สถานีต่อไป อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
โอเค ตอนนี้เด็กๆถึงหมอชิดกันแล้ว ถึงหมอชิดกันแล้วเจเจนี่ เมื่อกี้รถที่เจเจมาคือคันนี้ลูก แล้วเดี๋ยวรถจะไปแล้วค่ะ ป๊าป๊าแป๊บนึงเดี๋ยวให้รถไปก่อน bye bye ได้ลูกนิดา bye bye รถได้ bye bye รถได้ โอเค
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้จะกลับแล้วนะคะ เราจะกลับไปที่สยามเหมือนเดิมแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรคะ หมอชิด เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปค่ะ
สะพานควาย
นี่เราต้องได้ยินคำว่าอะไรก่อน
ไม่รู้
อะไร สยาม
อยาก
yes
สยาม
สยามเลยเหรอ
เนี่ย คำว่าสยามภาษาอังกฤษว่าอะไร
สยามก็สยามนั่นแหละค่ะ
อย่า ติดครั้งแรกหนูไม่ไหว
อะไรนะลองพูดใหม่สิรู้สึกยังไง
ทำแม่
ตอนขึ้นทีแรกเป็นยังไง
ไม่ไหว
แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่ไหว
สนุกไหม ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วสะอะไร ถึงไหนแล้ว สยาม
ขอดูกล้องหน่อย
เจเจค่ะ เดี๋ยวเราจะไปไหนก้าวขานะ ไหนไป dance ซิไป dance dancing on the floor ซิ ไปสิ เอาไปเลยไปเลย อ่ะห้ามเต้นนะ ห้ามเต้นนะ อ่ะเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้กับป๊าป๊า เอาเอา เอา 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 ไปยืนกับป๊าป๊านู่นน่ะ ไป dance กับป๊าป๊านู่นเขาไปตรงนู้นแล้ว ไปเร็วไปเร็ว อ่ะยืน หนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ โอเค เพิ่มพลังนะคะ ไปเที่ยวมา อร่อยไหมลูก อืม แล้วก็กินนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ยังมีไหมคะ?